สรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2564 วันที่ 1 มิถุนายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางวาสนาฤทธาภัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย และนางมยุราสุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พนักงานตรวจความปลอดภัย ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้ ห้างหุ้นส่วนจำกัด AEC Super สาขาหนองคาย ตั้งอยู่เลขที่ 380 หมู่ 6 ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ประกอบกิจการค้าปลีกค้าส่งสินค้าทั่วไป มีลูกจ้างจำนวน 30 คน จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เวลา 18:30 น.ซึ่งเป็นเวลาปิดทำการของห้าง AEC Super เจ้าหน้าที่ได้สามารถควบคุมเพลิงได้ในเวลา 23 นาฬิกา สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้โกดังด้านหน้าซึ่งเป็นที่จัดวางสินค้าและห้องสำนักงานเสียหายทั้งหมด 1 หลัง และหลังที่ 2 เสียหายบางส่วน ไม่มีลูกจ้างได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ในการนี้หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และชี้แจงแนวทางให้ความช่วยเหลือในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนายจ้างและลูกจ้าง ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ได้ประสานศูนย์ความปลอดภัยเขต 4 ร่วมลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ในวันเดียวกัน เวลา 10 นาฬิกา นางวาสนาฤทธาภัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดหนองคาย พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ณ ห้องประชุมพันล้าน โรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยมีนางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเคร่งครัด วันที่ 2 มิถุนายน 2564 เวลา 13 นาฬิกา นายณัฐพล สมอุดม นิติกรปฏิบัติการ และนางสาวอัชราพร คนมั่น นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน พร้อมเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในกิจการก่อสร้างจำนวน 1 แห่ง โดยมีลูกจ้างสัญชาติไทย 77 คน และลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา 20 คน รวม 97 คน ซึ่งพบว่าสถานประกอบกิจการได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด วันที่ 4 มิถุนายน 2564 เวลา 13 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย เตรียมความพร้อมรับการประเมินศูนย์ราชการสะดวก ประจำปี พ.ศ.
2564 โดยได้รับการนิเทศงานศูนย์ราชการสะดวก ผ่านระบบซูม จากกลุ่มพัฒนาระบบบริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในการนี้ นางโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และนางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุณาร่วมชี้แจงแนวทาง ข้อเสนอแนะ และให้กำลังใจในการเตรียมรับการตรวจประเมินศูนย์ราชการสะดวก จากคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ในวันที่ 11 มิถุนายน 2564 นี้